สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง EmmieHoro นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษในช่วงต้นปีเลยนะคะสำหรับดวงรายปีสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ เรามาลองดูพลังงานจากไพ่กันดีกว่านะว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ค่ะ ชาววันพฤหัสจะเจอเรื่องอะไรบ้างและคุณต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะคะนั่งฟังสบายๆ เปิดฟังคลอไปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองเก็บสถิติไปด้วยกันกับ EmmieHoro ค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิ พลังงานใต้สำรับนะคะ ก็คือไพ่หกดาบ ชาววันพฤหัสนะคะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า มีโอกาสที่คุณจะต้องเดินทางนะคะ หรือผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะ พลังงานจากตัวคุณเองนะคะ คือมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ที่จะต้องอพยพนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกล มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องอยู่ในสิ่งที่อาจจะสร้างความบั่นทอนนะ ความเครียดขรึมให้กับคุณได้ เพียงแต่ความโชคดีค่ะ ของพลังงานไพ่ของคุณเองคือคุณจะมีเพื่อนนะคะ แล้วก็มีคนพร้อมที่จะคอยเป็นแรงสนับสนุนแรง support นะคะ ที่ดีให้กับคุณนั่นเอง โอ้ เปิดมาก็ให้เราได้ลุ้นระทึกแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาววันพฤหัสในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ดูจากไพ่เรียงมาตรงนี้ <laughs> มีการแบบหัวเราะมุมปากเล็กน้อย บอกได้เลยนะคะ ระหว่างที่เราเปิดไพ่ก็ทำนายไปด้วยเลยค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะโอ้มีความสุขมากๆเลยนะเนี่ย ในเรื่องของครอบครัวนะคะ การร่วมมือร่วมใจเป็นทีมเมื่อกี้ อย่างที่บอกไปว่า หกดาบที่ขึ้นมาก็คือคุณจะมีทีมเวิร์ก มีคนรอบข้างพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ support คุณได้ดีเนาะ และพลังงานไพ่ตรงนี้ค่ะ ก็มาตอกย้ำให้เราเห็นได้เลยค่ะว่า สิบถ้วยเป็นใบแรกก็เป็นช่วงปีที่ค่อนข้างมีความสุขแหละนะ มี มีความสุขแหละแปลว่าอะไรก่อนใช่คือมันก็เป็นอิทธิพลของการมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวนะ ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองและคนใกล้ชิดคนในครอบครัวนะคะ อย่างเต็มที่เลยนะ ทีนี้ค่ะ มีพลังงานของการได้รับโอกาสนะคะ เราว่าค่อนข้างเด่นในเชิงของความรักความสัมพันธ์สำหรับคุณเองในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า รวมถึงการเจอกัลยาณมิตรที่ดีด้วย มีโอกาสได้ของขวัญนะคะ ของกำนัลหรือของรางวัลต่างๆในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า และได้เยอะได้ถี่ด้วยนะ คืออาจจะมีเพื่อนไปเที่ยวนะ กลับมาก็ซื้อของฝากมาให้เราเป็นต้น คือมีคนนึกถึงเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ทั้งนี้ค่ะ มีแนวโน้มที่คุณจะเสียเงินนะคะ ไปกับเรื่องของการกินนะ แล้วก็เรื่องของการ ความให้การสบาย แทนที่เราจะเดินไปเพื่อซื้อข้าว เราก็เลือกที่จะสั่ง Grab หรือสั่ง ไลน์ แมน นะคะ ในการซื้อมากกว่าก็คือยอมเสียค่าขนส่งนั่นแหละนะ เราไม่อยากจะเดินออกไปก็คือเสียเงินไปกับเรื่องของความสบายนั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ มีพลังงาน The Hermit ด้วย เป็นช่วงปีแห่งการเรียนรู้ค่ะ การทำอะไรที่แบบคนรอบข้างเขากำลังสนใจเรื่องอะไร เราก็อยากจะไปเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆ แล้วก็เป็นช่วงปีที่คุณจะได้เรียนอย่างโดดเด่นนะคะ เรียนในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้อยากจะเรียนเองด้วยนะ อาจจะเป็นคนรอบข้างอ่ะ เขาแนะนำให้คุณไปเรียนสิ ลองเรียนอันนี้ดูสิดีนะ นู่นนี่นั่น แล้วคุณก็เลยเลือกที่จะไปตามนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คุณจะ อิ่มหมีพรีมันขึ้น <laughs> ก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยอย่าตามใจปากมากเกินไปนะ คือมันไม่ได้เป็นการบอกได้ว่าเพื่อนๆชาววันพฤหัสทุกคนจะมีน้ำมีนวลขึ้นขนาดนั้นนะคะ แต่มันเป็นพลังงานที่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ดูแลตัวเองดีๆนะ มันก็มีโอกาสที่มันอาจจะ ไปไกลได้นะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆรู้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็ เวลามี ทานมื้อดึกนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามแต่เราก็จะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการออกกำลังกายให้มันลีนออกไปด้วยนั่นเอง มีความสุขมากๆเลยนะคะ ในปีหน้าเราคิดว่าอารมณ์ของคุณเองอาจจะค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะ แต่เดี๋ยวใจเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าดูต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณจะ บางคนก็อาจจะเห็นแล้วเก้าดาบกับแปดดาบเห็นแล้วก็เครียดแล้วนะ แต่ว่าด้วยอิทธิพลไพ่อะค่ะ ไพ่หกใบบนค่อนข้าง ใช้คำว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ พอบอกว่าดีเลยทีเดียวเนี่ย แปลว่า ชีวิตคุณจะไม่ได้ดูลำบากมากในช่วงครึ่งปีแรก แล้วก็อิทธิพลของสองเหรียญที่เข้ามาก็มีโอกาสที่จะต้องแบบ เอ่อ หมุนเวียนในเรื่องของการเงิน แล้วก็การลงทุนได้ คือในเรื่องของการเงินการลงทุนมันอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งมากเท่าไหร่แต่นะคะ ด้วยทิศทางของสองเหรียญนะ มันเหมือนกับว่าเดี๋ยวเข้าซ้ายเดี๋ยวออกขวาประมาณนี้นะ มันก็เลยทำให้ตัวเราเองอาจจะรู้สึกกังวลใจ หรืออาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มัน ไม่ได้แบบจะดีอย่างที่เราต้องการขนาดนั้น ดังนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องวางแผนตั้งแต่วันนี้เลย คืออย่าทำอะไรแบบ อย่าทานอะไรตามใจปาก การใช้เงินก็อย่าทำอะไร อ่า ตามใจ ตามใจเรา <laughs> ตามใจกระเป๋าเรามากเกินไปนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เวลามีอิทธิพลของสองเหรียญ คุณต้องมีภาวะของความสมดุล ภาวะของการปรับตัวให้เข้ากับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ บางท่านอาจจะต้องทำในเรื่องของสิ่งของสองสิ่ง สถานการณ์สองสถานการณ์ในเวลาเดียวกัน คุณต้อง balance ให้ดี ไม่งั้นคุณจะลื่นล้ม หรือเกิดการผิดพลาดได้ง่ายนะคะ ทั้งนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าในเชิงของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วเนี่ย เขาบอกว่า ในแง่ของคนโสดนะคะ คุณอาจจะมองหาใครบางคนได้ผ่านการทำธุรกิจร่วมกัน หรือการกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในแง่ของคนมีคู่นะคะ เขาบอกว่าให้ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการเงินที่จะทำให้ความสัมพันธ์เกิดปัญหาระหว่างกันและกันได้ ดังนั้นอย่าให้อิทธิพลของเงินมามีบทบาทเหนือความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ระหว่างเราให้ดีค่ะ ต่อมาเป็นพลังงานของ The Emperor นะคะ ก็มีความเป็นเพศชายเนาะ พอมันมีพลังงานของความเป็นเพศชายปุ๊บเนี่ย เราก็จะค่อนข้างมีความเป็นผู้นำในตนเองมากๆนะคะ แล้วก็หลายๆท่านชาววันพฤหัสก็จะเป็นคนที่มั่นคง แล้วก็ชอบใช้อำนาจเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ อยู่ในระเบียบวินัยนะ อย่างมาก แต่ทีนี้ค่ะ ตำแหน่งนี้มันได้เป็นตำแหน่งปัญหา อันนี้ขออนุญาตพูดไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะเป็นตำแหน่งปัญหาก็ต้องระมัดระวังว่าผู้ชายที่อยู่ใกล้ชิดเราอาจจะสร้างปัญหาให้กับเราได้ หรือความตรงฉิน ความหนักแน่นมากจนเกินไป ก็จะทำให้คุณเกิดปัญหาได้ ดังนั้นอย่าลืมนะ กลับมาที่ตรงนี้ค่ะ คุณต้องสมดุลให้ดี โอเคนะ ระวังการสร้างศัตรูเพิ่มเติมขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย คุณต้องใช้เหตุผลนะ ในการแก้ปัญหาให้มากกว่าการใช้อารมณ์ แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าชาววันพฤหัสทุกท่านเนี่ยอารมณ์จะดี <laughs> ดังนั้นบางทีเหตุผลเราอาจจะไม่ค่อยมี คุณก็ต้องมา balance ตัวเองให้ได้นะคะ The Justice ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอยู่แล้วนะคะ สอดคล้องกับ The Emperor เลยเนาะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะทำอะไรตามความยุติธรรม ตามความเท่าเทียม ตามความเหมาะสม ตามกฎระเบียบที่ถูกเซตเอาไว้แล้วนะคะ ฉันจะไม่ทำอะไรผิดกฎเด็ดขาดนะ รวมถึงค่ะ คุณจะเป็นช่วงปีที่ต้องให้คำแนะนำนะ ให้การสอน ให้การแบ่งปันความรู้นะคะ ความคิดความเข้าใจให้กับคนอื่นๆรอบข้างได้มาก อาจจะเป็น เอ่อ เหมือนคนตัวกลางในการแก้ปัญหาให้กับคนสองคน คนสองฝ่ายก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คุณจะเริ่มมีความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวล การไม่ค่อยพร้อมที่จะปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าไหร่ ในช่วงตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปเนาะ ทั้งนี้ค่ะ เก้าดาบขึ้นมาพร้อมแปดดาบแบบนี้มันเหมือนกับว่าเราคิดไปก่อนแล้ว เรายังไม่ทันแก้อะไรเลย อย่าลืมความสมดุลนะ คือเป็นช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ที่คุณไม่ควรจะเบี่ยงเบนไปทางใดทางหนึ่ง คือซ้ายมากก็ไม่ได้ ขวามากก็ไม่ได้ คือคุณต้องอยู่ตรงกลางแบบพอดีพอดี ไม่งั้นคุณจะเครียดแล้วก็กังวลจนเกินไป อย่าเอาเรื่องอะไรนะคะ กลับไปคิดมากจนเกินความจำเป็น อิทธิพลของไพ่แปดดาบคือการที่เราอะเลือกที่จะยืนอยู่กับปัญหาแล้วก็กลัวไม่กล้าเริ่มต้น ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าเดินออกจาก comfort zone ไม่กล้าเดินออกจากสถานการณ์ที่เราคุ้นชิน ก็จะทำให้คุณเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยไม่คลี่คลาย หนทางจากที่ทางไพ่ก็เลยบอกว่า คุณอาจจะมีภาวะของความอึดอัดใจ การโดนกดดันนะคะ การถูกบังคับให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการ พลังงานไพ่เลยอยากให้คุณลองมองหาค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และผ่อนคลายตัวเองได้ คุณก็ไปโฟกัสกับสิ่งนั้นซะ นะ เพื่อนและคนรอบข้างจะคอยช่วยเหลือคุณ แล้วก็เป็น supporter ที่ดีกับคุณได้ คุณต้องลองมองหาคนที่เขามีอิทธิพลในแง่บวกมากขึ้น จะได้ทำให้คุณมีพลังงานบวกอยู่รายล้อมรอบตัวคุณเอง อย่างเช่นเวลาคุณดูคลิปวิดีโออย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะเลี่ยงในเรื่องของข่าวคราวต่างๆ แต่อาจจะมาดูในเชิงของคลิปที่เสริมฮิวใจนะ สร้างแรงบันดาลใจ หรือเป็นสไตล์ที่ทำให้เราฟังแล้วเรารู้สึกเอ่อชอบ หรือเรารู้สึกว่าเรามีแรงฮึด สู้อีกครั้งเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เวลามีพลังงานของคิงคทากับเด็กคทาขึ้นมาในเวลาเดียวกัน หันหลังให้กัน ตัวไปอย่าง ใจคิดอีกอย่าง อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ บางครั้งเพื่อนๆอาจจะมีความเป็นเด็กในตนเองอะแต่พอลึกๆแล้วค่ะ การแสดงออกของเราอะเราไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความเป็นเด็กของเราได้ขนาดนั้น ก็อาจจะทำให้ใครหลายคนรู้สึกหงุดหงิดใจหรืออึดอัดใจได้ไม่มากก็น้อย นะคะ ลองกลับมาย้อนดูใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ ในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์นะคะ ภาพรวมปีหน้านะ ค่อนข้างดีมากๆเลย มีความสุขสมบูรณ์แบบค่ะ มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวนะ อยู่กับคนรักนะคะ หรือว่าได้รับของขวัญของรางวัล ได้รับโอกาสที่ดี ค่อนข้างเปี่ยมไปด้วยความสุข แล้วก็ความสมบูรณ์ทางด้านจิตใจเลยค่ะ พอเข้าสู่ช่วงเดือนมีนาคมเมษายน แล้วก็เดือนพฤษภาคมมิถุนายนปุ๊บช่วงนั้นเนี่ย คุณจะเริ่มมีภาวะของการอยากอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวมากขึ้น จะไม่ค่อยอยากสุงสิงหรือว่าข้องเกี่ยวกับใครมากนะคะ ช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ คุณจะมีตัวเลือกนะ หรือว่าอาจจะมีอิทธิพลในเรื่องของการต้องตัดสินใจ ว่าจะเอายังไงต่อดีกับชีวิต บางท่านอาจจะคิดในเชิงของการแบบไปเรียนต่อดีไหม หรือจะย้ายงานดีไหม หรือจะพัฒนาตัวเองในการโปรโมตตัวเองในเรื่องของการงานดีไหม สมัครงานในบริษัทที่ใหญ่ขึ้นดีไหม คือจริงๆถาม ถ้าดูจากไพ่คือทำได้นะ แต่ที่พอจากไพ่มันมีแปดดาบอยู่ตรงนี้ค่ะ คือคุณอาจจะกังวลไปแล้วว่าฉันจะทำได้จริงหรอ แต่บอกได้เลยนะคะว่าจะมีคนมายื่นข้อเสนอให้อยู่แล้วค่ะ ดังนั้นคุณจะมีทางเลือกแล้วก็ตัวเลือกขึ้นมาตั้งแต่ช่วงมีนาคมบวกลบไปเลยนะคะ ประมาณ หกถึงแปด เดือนเนาะ แล้วก็พอเราดูต่อไปค่ะในช่วงเดือน กรกฎาคมนะคะ เราคิดว่าคุณกำลังจะได้ทำสัญญานะ คือตั้งแต่ประมาณช่วงมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเป็นช่วงสี่เดือนที่คุณจะได้ทำสัญญาบางอย่าง อาจจะได้งานในช่วงนั้นนะคะ หรือว่ามีการซื้อบ้านนะ ซื้อรถ หรือว่าทำธุรกรรมทางการเงินทางใดทางหนึ่งก็เป็นได้ค่ะ เหมือนกับว่าจะมีคอนแทคบางอย่างเข้ามาให้คุณได้พิจารณาในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดใครคิดจะเรียนต่อช่วงเวลาสี่เดือนนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะคิดจริงจังในเรื่องของการเรียนต่อได้เลยนะคะ แล้วพอมาช่วงประมาณเกือบกลางๆปีเข้าสู่ quarter สาม quarter สี่ปุ๊บเนี่ย ก็จะเริ่มมีความภาวะความเครียดแล้ว มันจะไม่ได้สะดวกสบายหรือว่าชิลๆตั้งเหมือนต้นปีแล้ว คือช่วงปลายปีแสดงว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าเศรษฐกิจของประเทศเราอาจจะไม่ดีด้วยก็ได้นะคะ คือช่วงตั้งแต่เดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆชาวพฤหัสรู้สึกทุกข์ใจอะรู้สึกเครียดมันหาทางออกไม่ได้ ตอนนั้นนะคะแนะนำว่าให้คุณต้องหาเพื่อน หรือหาคนที่เขาเก่งกว่าเรานะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่าเราในการแก้ไขปัญหาแล้วก็จัดการ มาดูตำแหน่งในเรื่องของการเงินบ้าง การเงินก็คือเรามองว่าคุณจะได้ใช้จ่ายอย่างสุขสบายเลย แล้วก็เป็นคนที่ใช้ง่ายจ่ายคล่องด้วย อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะคะ คุณจะเจอเพื่อนที่เขาค่อนข้างเก่งในเรื่องบางอย่างค่ะ ก็แนะนำว่าอย่าไปเครียดตามเขา แต่ให้ดูว่าเขามีแบบแผนในการใช้ชีวิตอย่างไร ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ แต่ให้เรียนรู้และตักตวงในสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าเรากลับมาทำแล้วเนี่ย เราจะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์เมื่อสักครู่ได้บอกไปแล้วว่าอาจจะมีการเจอการเพราะการทำธุรกิจต่างๆได้นะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันยังคงดูเป็นการทีเล่นทีจริงอยู่ ในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณได้เจอใครในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ให้ชาววันพฤหัสคิดเอาไว้เลยค่ะว่า ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคนคนนี้รู้จักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน รู้สึกสนิทกันเหมือนคนในครอบครัว อันนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจนแต่ถ้าเมื่อใดที่คุณเริ่มรู้สึกว่า โอ้โห คนคนนี้เราอยู่กับเขาแล้วเราต้องบังคับตัวเองในการยิ้ม บังคับตัวเองในการคุย รู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลย อันนี้ก็อาจจะให้คุณลองแบบเว้นระยะห่างดูบ้าง หรือลองคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอีกทีหนึ่งนะคะ เอมมี่ขอดูนิดนึงนะคะว่าอิทธิพลของเก้าดาบและแปดดาบ คืออะไร เรามองว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าคุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยทำให้คุณเครียดและเป็นไพ่เปลี่ยนแปลงทั้งคู่เลย คือการเปลี่ยนภาวะการเปลี่ยนแปลงหรือว่าโอกาสที่เข้ามาเนี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้จริงๆ และมันเครียดหรือกังวลเพราะว่ามันต้องเดินทางเยอะขึ้นก็ได้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเออฉันไม่อยากรับโอกาสหรือฉันอ่าไม่ค่อยไม่ค่อยชอบในในสิ่งที่เขาให้มาเท่าไหร่นะคะ แต่ที่ทางไพ่บอกไหนคาถาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือเธอสู้ไปเลยนะ ให้ใช้ feeling ให้ใช้ความเก่ง ให้ใช้ความทะเยอทะยานของตัวเองไปเลย เกราะป้องกันคุณพร้อมแล้ว คุณมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาไปต่อได้ สองเหรียญที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ไพ่บอกว่าอะไร ไพ่บอกว่าบางครั้งค่ะ คุณก็ดันไปโฟกัสที่วัตถุนิยมมากเกิน จนทำให้คุณไม่ได้คิดจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่เราต้องการอย่างแท้จริงนะคะ ดังนั้นในบางท่านนะคะ ที่เป็นชาววันพฤหัสในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เรามองว่าคุณยังอ่า manage หรือว่ายังคงชั่งใจไม่ได้ว่าเราอยากจะเอาตัวเองไปทางซ้ายหรือทางขวา หรือเราอยากเลือกให้ชีวิตของเรามันเป็นแบบไหนดีเนาะ ที่ทางไพ่มันก็เลยดูเหมือนกับจะดีก็ดีไม่สุดอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่สุดเท่าไหร่ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ เพื่อนๆชาววันพฤหัสในปี สองพันยี่สิบห้า คืออะไร คือต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆ เห็นไหมการเปลี่ยนแปลงมันกลับมาแล้วคุณก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิม มันเลยเป็นภาวะที่ว่าคุณอาจจะได้โอกาสนะคะ ในการเติบโตอย่างชัดเจนเลย นะก้าวกระโดดเลย แต่ทีเนี้ยค่ะ คุณเลือกที่จะยังดีกว่าปฏิเสธไปก่อน มันเลยทำให้ตัวคุณเองค่ะ ยังไม่ได้มีภาวะของการแบบอยาก อยากที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าอยากทำอะไรเพื่อคนอื่นมากกว่า พลังงานไพ่เลยอยากให้คุณลอง <laughs> ดูที่ ความต้องการของตัวเองเป็นหลักบ้างนะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลย หรืออีกแง่หนึ่งก็คือ ลองดูว่าผลประโยชน์ทุกอย่างแล้วเนี่ย มันเหมาะสมกับเราหรือไม่ ผลประโยชน์ในที่นี้คือไม่จำเป็นที่จะต้องดูเฉพาะเรื่องของเงินหรือรายได้ แต่ให้ดูในเชิงของ สวัสดิการภาพรวม นะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะ support เราได้ แล้วมันโอเค แม้ว่าเราจะต้องเดินทางเยอะหน่อยนะคะ หรือว่าเราจะต้องดูแลคนอื่นๆร่วมด้วย และเราไหว การที่คุณเลือกที่จะรับโอกาสนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะเสียเปรียบแต่อย่างใดเลยนะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังในปี สองพันยี่สิบห้า เลยจริงๆ คือเรื่องอะไร อืม เราคิดว่านะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่คุณมั่นใจอยู่แล้ว แล้วคุณก็คิดว่าน่าจะมีคนช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว แต่สิ่งนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นถ้าดูจากทิศทางไพ่อะค่ะ สิ่งที่คุณต้องระวังหรือควร คิดเยอะนิดนึงนะคะ ก็คือเรื่องของอำนาจนะ คนที่เคยเป็น safe zone คนที่เคยเป็นทีมงานของคุณเอง บางทีเขาอาจจะไม่ได้ช่วยคุณตลอดเวลา คุณอาจจะต้องหาแนวร่วมหรือแนวทางคนใหม่ๆด้วย ซึ่งบอกแล้วว่ามีโอกาสที่คุณจะเจอในช่วงต้นปีเลยเดือนหนึ่งเดือนสองนี้ ที่จะเป็นคนที่พร้อมจะ support คุณ ดังนั้นก็อยากให้คุณเปิดใจ joy ๆนะคะ ในการที่จะแบบรับโอกาสจากคนรอบข้างที่เขาพร้อมจะมาช่วยเหลือหรือว่าจะมาสนับสนุนตัวเราเรานั่นเอง โอ้โห คือสำหรับเพื่อนๆ วันพฤหัสเอมี่แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันว่า เพราะว่าคลิปเร็วนะคะ เพราะว่ามันเรื่องราวมันดีนะ มันไม่ได้โหดร้ายเท่าไหร่เนาะ แต่อันนี้เอมี่ก็เน้นย้ำแล้วกันนะคะ ว่าช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าทำได้แนะนำให้คุณบริจาคหรือให้ทานกับคนที่ด้อยกว่า เช่นนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะ คนที่เขา เอ่อ ไม่มีเหมือนเราก็ได้นะคะ หรือคนที่เขา เอ่อ พิการก็ได้นะ คืออะไรก็ตามแต่แหละที่คุณรู้สึกว่าถ้าเราให้แล้วเราจะรู้สึกสบายใจ อย่าฝืนหรือบังคับตัวเอง ยี่สิบ บาทก็ได้ เก้า บาทก็ได้ ซื้อน้ำให้เขาทานก็ได้ บริจาคเสื้อผ้าก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องยากเกินไป เอมี่มั่นใจมากๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆชาววันพฤหัสได้ทำแล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์นะ บอกมาหน่อยว่าพิกัดนะคะ คุณไปทำที่ไหน เผื่อว่าจะมีเพื่อนๆคนไหนไปทำตาม สิ่งนี้ค่ะจะเป็นสิ่งเสริมนะคะ เสริมให้คุณได้มี การมองเห็นอะไรที่ไกลมากขึ้น แล้วก็ตัดสินใจอะไรได้ชัดเจนมากขึ้น การชัดเจนในที่นี้ค่ะ ก็คือคุณจะไม่ได้ เบี่ยงประเด็น เช่น คุณจะตัดสินใจในเรื่องงาน คุณจะไม่เอาเรื่องอื่นมาปน นี่คือพลังงานที่ จากจักรวาลที่อยากจะมาช่วย support คุณนะในการตัดสินใจมากขึ้นลองไปทำดูนะคะ อย่างน้อยก็เป็นสิ่งดีๆนะที่เราจะทำให้กับเพื่อนมนุษย์เราคนอื่นๆได้ด้วยนั่นเอง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาววันพฤหัสทุกท่านในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่คุณเฮงคุณปังตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะ ใครจะมาเก็บสถิตินะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้ หรืออยากสนับสนุนช่องเอมี่นะคะ ตั้งแต่ช่วงนี้เลยจนถึงต้นปี จากการฟังคลิปนี้ก็สามารถกด Super Thanks ให้เอมี่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ แล้วก็อยากส่งต่อให้เพื่อนๆ ก็สามารถกดแชร์ไปให้ใครคนรอบตัว คนในครอบครัวได้รู้จักช่อง EmmiesHoro ด้วยก็ได้นะคะ ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กันเปิดการมองเห็นให้กันด้วยก็แล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาววันพฤหัสทุกท่านด้วย ลาไปก่อนตอนนี้ สวัสดีสวัสดีปีใหม่นะคะ เพื่อนๆชาววันพฤหัสสวัสดีปีใหม่ค่ะ